ทาตา 6 สีเริ่มจากสีที่ 1 สีขาว ใช้แปรงเบอร์ 1 จุ่มสีขาว ทาโหนกคิ้ว คือตำแหน่งใต้คิ้ว ใช้แปรงเบอร์ 2 จุ่มสีน้ำตาล ตรงกับหลุมที่ 4 จุ่มสีหลุมที่ 4 แล้วกดลงไป ให้เป็นรูปโค้งครึ่งวงกลมแบบนี้ ใช้แปรง blending จุ่มสีหลุมที่ 3 เกลี่ยให้มันฟุ้งขึ้นไป ทำมือเหมือนที่ปัดน้ำฝนรถยนต์ เกลี่ยซ้ายเกลี่ยขวาไปมาเบาๆ ใช้แปรงเบอร์ 3 อันเล็กสุด ใครซื้อแปรงจะพิมพ์ว่า Eye Shadow เลข 3 จุ่มสีน้ำตาลเข้ม ตรงกับหลุมที่ 5 วางแปรงที่หางตา เกลี่ยเข้า เกลี่ยเข้ามาครึ่งหนึ่ง แล้วเกลี่ยขึ้นไปให้เป็นรูปตัว V ที่หางตาแบบนี้ ใช้แปรง blending จุ่มสีหลุมที่ 3 เกลี่ยขอบตัว V ให้มันฟุ้ง ให้ไม่เป็นขอบ ใช้แปรงเบอร์ 2 จุ่มสีทอง กดจากกึ่งกลางตา ไล่ไปหัวตา กดต่ำๆ ใช้แปรงเบอร์ 1 จุ่มสีขาวนิดเดียว กดบริเวณหัวตา บริเวณส่วนหัวโค้ง แล้วใช้นิ้วกดเกลี่ยช่วยให้สีขาวนี้กลืน เขียนขอบตา ปัดมัสคาร่าได้เลยเจ้า จบจ้ะ นะคะ กลับไปบ้านก็ไปทบทวนตามนี้นะเจ้า ต่อไปเจ้าจะเป็นเรื่อง